สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะ ตุตะของเราก็ทำเหล็กนะคะ เหล็ก หักไปอีกแล้วนะคะ นี่ตอนนี้กำลัง แคะเลยนะคะ เมื่อกี้หักออกเลยนะคะ ต้องใช้ เชือกมัดไว้นะคะ ตุตาทำอะไรลูก อะไรคะลูกสาวโอ้ถอยหลังมาแล้วนะคะแม่แม่จ๋าถอยหลังมาแล้วหวัดดีจ้า หวัดดีค่ะก่อน ไหนหวัดดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน มันจะขี้เกียจแล้วนะคะ ให้ไหมถอยลูก สวัสดีจ้า วันนี้หลังจากออกไปวิ่งเล่นข้างนอกนะคะ วิ่งกับแม่กาลเกตนะคะ วิ่งเล่นนะ
คนสวย ไหนลุงหอมแก้มหน่อยเร็วคนสวยเร็ว เร็วมาหาลุงมา เร็ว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 หอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
คนได้
ค่ะวันนี้ก็จะมีการมอบคะแนนนะคะของคุณโครีนนะคะ
คอรีนเขามอบให้
ที่มอบให้นะคะ มอบให้ พี่น้องชาวช้างของเราทุกคนเลยนะคะ
มา ลุงวันเดินมา
เว้นระยะห่างด้วยนะคะ
ลุงวันมาเราเดินนี่เรารับเลยไปนี่ อ่ะทีมเอาเขาเร็ว
ตอนนี้ก็ขอขอบคุณคุณคอรีนนะคะ Thank you very much คอรีนนะ
ขอบคุณ Thank you very much Thank you very much
คะ ค่ะตอนนี้มอบคะแนนนะคะ
ครับผม
ทุกคนเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
มอบให้ทุกท่านนะคะ
ที่แบบคุณเลย
ครับ นก
ดีเลย
เจอนะ
<laughs>
ขอบคุณครับ Thank you
Thank you very much Thank you ได้ทุกท่านนะคะ
คุณคอลีนขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับต่อคิวทำไมบุญเลยเนี่ย
ทุกโตโก
พิมพ์ไปต่อข้างหลังอ่ะลูก
Thank you.
Thank you very much คอลีนนะคะ
รวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะรวยๆ ร่ำๆรวยๆนะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ
คนนี้ก็รวยๆเฮงๆ
โอ้สาธุเอ้า
Thank you ก่อน
เอาเขาเลยเหรอเนี่ย
Thank you Thank you
เอ้า Thank you, thank you very much ก่อน
Thank you very much ขอบคุณครับคุณโทลี
เนี่ย
โอ้สุดยอด
Thank you very much คอลีน
Thank you very much ครับ
อาจารย์วัน
Thank
มันรับแทนตะหนูด้วย
ครับขอให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นครับ Thank you very much ครับ
Thank you very much ค่ะ Thank you very much ส
Thank you very much.
ี
Thank you very much.
อันนี้เอาไปซื้อรถบังคับนะโอเคไหม โอเค เดี๋ยวเองเป็นพยานนะเดี๋ยวผมเองจะอยากไป
เดี๋ยวลุงเป็นพยานด้วยทำไม่ได้ลุงครับ Thank you ครั
Thank you.
บ
Thank you
ครับขอบคุณครับ
โอเค
Thank you very much ค่ะ
Yeah.
ไป
ค่ะ
อันนี้รับแทนอาจารย์หนูกันชัยนะครับอาจารย์หนูไม่อยู่วันนี้
รับแทนหลานนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ไป ก่อนมวยเอาไหม
เอา
เอาก่อนมวยเอาด้วยเหรอ
เอา
ก่อนมวยเดี๋ยวก่อนมวยไม่ต้องถ่าย
เอาวันนี้ ไม่ต้องถ่ายโอเค
เอาก่อนมันไปถือที่ต้องถ่ายด้วยเดี๋ยวเขาว่ามันได้มันครบกัน
เดี๋ยวก็ว่าไม่คบกันเลยเนาะ
เฉย
นี่จับตรงนี้โอเค
โอเค
โอเคอ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีสิ
แล้วมายืนเรียงแถวแล้วมาขอบคุณกันหน่อยเร็ว ป้ามายืนเรียงแถววันนี้ก่อนมาขอบคุณกันหน่อย สวยสวย สวยสวยสวัสดีจ้าสวย
อยู่ โอ้
โอเค เดี๋ยวมดแดงกัดบนหัวให้ยกออก เดี๋ยวก็วันนี้ทีมงานสวนช้างวังทองของเราก็ขอขอบพระคุณนะครับไปยังคุณโคลีนนะครับที่มอบคะแนนให้เราวันนี้ได้มีทิปกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนฝั่งช้างทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ Thank you very much เนี่ยไม่เหมือนครับ อยู่มานี่ครับเนี่ยครับอ่ะเราจะไปกินหัวหมูกันทีนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ ถ่ายอีไปบุญกันนี้ นะถ่ายไปบุญกันนี้ เอันนี้ ถ่ายไอ้แกไปไหนที่ ถ่ายบุญสัก10 นาที
ก็ต้องบื้อต้องบื้อ ต้องบื้อ ต้องบื้อไอ้กล้องโค
ตอนนี้เรากำลังจะไป รับประทานหัวหมูกันนะคะแม่ FC จ๋าเพราะว่า เอายังลุงกล้วยเลยพ่อ พ่อ
โอ้ตะกล้วย
อ้าวโน ยังลุงกล้วยอีกนะคะท่านหนึ่งนะคะ
หายคนนึงได้ไงวะ
เนาะลืมเลย ลืมนะคะยังอีกคนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อนแป๊บเดียว อันนี้ของคุณพี่กล้วยนะครับผม
ลูกกล้วยนะคะ Thank you thank you very much.
ขอบคุณครับ Thank you very much
Thank you very much.
โคลิน โอเคโอ้ยหอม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 ผมนี่ติ๊บนะติ๊บที่เขาให้
Korin.
ติปติป
เมื่อวาน
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวมัน อันนี้ติ๊บ อันนี้ข้าวเขียวย่า ติ๊บ500เป็น2,000โอเคไหม เดี๋ยวคุณไปของตรงนี้
นะคะตอนนี้ก็ได้รับทิปจากคุณโครีนแล้วนะคะทุกท่านแล้วนะคะ ขอให้คุณโครีนมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะคะ เราชาวช้างดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รับทิปนะคะ จากคุณโครีนนะคะใบบุญสวัสดีจ้าขอบคุณจ้าคุณโคลีน thank you very much เนี่ยค่ะน้องใบบุญ thank you very much แล้วนะคะ โอ้ <laughs> เนี่ยค่ะหลังจากออกไปวิ่งแล้วยิ้มนะยิ้มหวานหวานนะลูกยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะยิ้มหวาน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ควานหมวยต้องขออนุญาตไปกินหัวหมูด้วยนะคะ วันนี้เรามีการเส้นหัวหมูนะคะ เส้นพระครูประกรรมนะคะ ให้ปกปักคุ้มครองนะคะ อวยพรให้ FC ของเราทุกๆท่านเลยนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ น้องตุตะของเรานะคะ เล่นหักออกเลยนะคะ เหล็ก เดี๋ยวกินหัวหมูเสร็จเราจะมีการซ่อมนะคะ ซ่อมข้อของน้องใบบุญนะคะ ที่กั้นนะคะ หักออกอีกแล้วนะคะ ที่ เป็นเหล็กนะคะ ออกแล้วนี่มัดเชือกไว้เฉยๆนะคะ นะคะ น้องชอบไปยืนปีนเล่นตรงนั้นนะคะ แล้วก็หลุดออกนะคะ ตอนนี้เรามัดเชือกไว้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ กินหัวหมูเสร็จแล้วจะมีการ ซ่อมนะคะ น่าจะง่วงนอนแล้วนะคะ วันนี้พาไปเล่นไปหาแม่กาลเกตข้างนอกมานะคะ รับชมคลิปของเราแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้คอนหมวยก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ